ส่วนอีกหนึ่งงานในกทมที่มีอยู่วันนี้นะฮะก็คืองานอวแฟร์ อันนี้เชิญชวนท่านผู้ชมนะบรรยากาศคึกคักไม่มีแผ่ว นะนี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้ฮะ
คนเยอะมาก
วันที่สองคือคนที่ไปหลากหลายมากมีทั้งนักเรียนมีทั้งนักศึกษามีทั้งครอบครัวมีทั้งคนทำงานมีนักธุรกิจ
ค่ะ
ไปในงานนี้ครบครันเลยฮะ งานมีถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเท่านั้นนะครับ มีทุกวันจนถึงสองทุ่มเข้างานฟรี นะในงานมีงานเสวนามีการเปิดเผยผลงานวิจัยใหม่ๆมีคอนเสิร์ตทุกวัน
ค่ะ
นะ สามารถที่จะไป หาความบันเทิงไปหาความรู้ไปหาแรงบันดาลใจนะแล้วก็มีดินจากดวงจันทร์เอามานำเสนอมีสถานีอวกาศจำลองมา
อืม
นะมีหุ่นยนต์ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์นะ เนี่ยเพียบฮะ ในงานนะอันนี้งานอวแฟร์ยุคใหม่นะ
ค่ะ
ไม่เคยจัดใหญ่จัดเต็มแบบนี้มาก่อน นะเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของการเปลี่ยน นะในการ ทำภารกิจของกระทรวงอวกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ไม่ใช่กระทรวงสอนหนังสือเป็นกระทรวงผลิตคนและไม่ใช่แค่สอนคนที่เป็นหนุ่มสาวแต่ทุกคนในสังคมไทย
ค่ะ
เป็นองค์กรให้ความรู้ฮะส่วนนี้คือโดรนโดรนวันนี้ไม่มีแล้วโดรนมีสองวันแรกฮะ โดรนนี่สวยมากนะ
อืม
ดูเลยอันนี้โดรนนะ
ค่ะ
นะ
สุดยอด
เป็นรูปยานอวกาศขึ้นมาฮะ
อืม
นะ
ทุกวันนี้คือล้ำมากนะ
แล้วนี่โดรนคนไทยนะทำนะ
ค่ะ
นะ นี่นะใครจะไปเนี่ยอันนี้ท่านอดีตสสกรณีฮะวันนี้อันนี้ภาพวันนี้นะ คนเดินทางไปเนี่ยเดินทางสะดวกลงรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็ถึงเลย
ค่ะ
แล้วคอนเสิร์ตเนี่ย take care คนดูถึงเก้าอี้ที่นั่งฮะ
ค่ะ
มีบางคนได้ลุกขึ้นไปร้องกับนักร้องด้วยนะ
อ้าว เหรอ
วันนี้ Paper Plane นะ
อ๋อ
เนี่ยบางบูธเนี่ยคนต่อแถวยาวเลยฮะ นะอย่างเช่น อันนี้รถแจกนะรถแจก
รถแจก มีรถกระบะ อี วี ด้วย รถแจก
มอเตอร์ไซค์ อี วี แจกทุกวัน
ค่ะ
นะ แล้ววันนี้ล่าสุดนะนะดูรถล่าสุดที่แจกวันนี้นะนี่นี่นี่แจกวันนี้ฮะ
ค่ะ
ยังไม่ต้องนับใหม่เลย
เนี่ย
เดี๋ยวเรียนเชิญคุณสุพรรณีตรงกลางได้เลยนะคะ
เชิญเลยครับผมเชิญเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพร่วมกันนิดนึงนะฮะ
ค่ะ ฉะนั้นใครที่บอกว่าอยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณท่านนี้ท่านนี้นะคะ อย่าลืมค่ะเข้าร่วมกิจกรรมเราให้ครบนะคะ ในแต่ละโซนแล้วก็เลือกมาสามโซน
รถจักรยานยนต์อี วีแจกทุกวัน
ถ่ายรูปไปอากับเราค่ะ
โอ้โฮ
นะ
แล้วทุกคนก็จะได้อีบัตร
คือนอกจากไปได้ความรู้ตื่นตาตื่นใจแล้วได้นวัตกรรมกลับบ้านด้วย
ค่ะ
ได้ลุ้น
ค่ะ
นะแล้วก็มีทุกแขนงและเกษตรก็มีโดรนต่างๆอันนี้ยานยนต์ยานยนต์แห่งอนาคต
อ๋อ
นะ คือมีหลากหลายรูปดูเป็นรูปทรงรถโบราณแต่ไม่โบราณนะ
เออ
เห็นไหม
โอ้โฮ
มีหลากหลายทุกวงการเด็กๆไปทำยังไงเด็กๆก็มีพื้นที่ให้วิ่งเล่นฮะ
ค่ะ
นะมีอุโมงค์มีซุ้มมีบูธต่างๆของกินเพียบนะ
อันนี้ชิงช้าสวรรค์ก็มีนะ
นะ
โอ้
นี่ นะมีโซนที่เข้าไปถ่ายรูปเช็คอินได้
เออ อันนี้สวยอะล้ำอะ
อ่าอันนี้องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะแห่งชาตินะ
ค่ะ
แต่ละหน่วยงานก็มาออกบูธใช่ไหมืแล้วก็หุ่นยนต์นะ
อ ม
เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์นะเออนี่มันล้ำขึ้นทุกวันนะ
โอ้โฮ เหมือนคนเลยนะ
นะ ต่อไปเนี่ยเราอาจจะได้ใช้จริงๆนะ
เออ
นะเป็นคนทำงานเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ย
ไม่ไกลแล้วนะคะ
นะ เอาเชิญชวนฮะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะถ้าพลาดแล้วพลาดเลยนะปีนี้นะ
ค่ะ
ปีปีละครั้งอันนี้คอนเสิร์ตเมื่อวานนะ
ค่ะ
ส่วนวันนี้ Paper Plane นะนะแล้ววันพรุ่งนี้ก็มีอีก
ค่ะ
นะอ่า